แนะนำแขกรับเชิญก่อน
ว่า
เป็นใครอะไรไงบ้าง
ชื่ออะไรมาว่าไป
ใจเย็นนะนี่เริ่มหนักแล้ว
อันนี้ เจอกับป๋องกระพล
เจอกับปงกระปง
เจอกับปุ๋ง
ป๋องกระโปงป๋องกระโปง
เจอกับปุ๋งกับปุ๋ง
เขา
เฮ้ยแต่ใช้ได้
พูดชื่อพ่อชื่ออะไรไม่จำไม่ได้แล้วที่มันเรียกอ่ะชื่อพ่อเขาที่แล้ว
ใครนะ อะไรวะ
อะไรวะ
อะไรกระโปง
ป๋องกระโปงอะไร
แล้วก็พี่บอบู
แล้วก็พี่บาบู
พี่บาบูไอ้เหี้ยนั่น
พี่บาบู พี่บาเหรอ
ไอ้เหี้ยบอบู
ต้องบอกว่าบอบูใส่บาโบ
เอาใหม่ต้อนรับพี่บอบู
ต้อนรับพี่บาบู
ไม่แต่มันน่ารัก เนี่ยน่ารัก เนี่ยธรรมชาติ
น่ารักตรงไหนพ่อมันโง่
เอ้า
ก็บอกว่าบอบูไม่บาบู
ใครโง่วะ
พี่ป๋องไอ้สองตัวเนี้ยมันชอบแกล้งไอ้ดานโญ่
นี่ว่าแกล้งเขาเนี่ย
ชอบไปกดขี่ข่มเหง
ไม่เอา
ไม่นี่ฟัง
ไม่เอา
ไม่เอา
ผมว่าจริงๆเดี๋ยวนี้มันอยู่ไทยมานานพ่อพี่บอบูมันเล่นมุกจริงๆมันพูดได้อ้าวต้อนรับพี่บอบู
ต้อนรับพี่บาบู
ก็ยังเป็นบาบู
ไอ้สัตว์อ้าวเดี๋ยวนี้คุยสนุกแน่ขอบคุณสปอนเซอร์ของเราก่อนดีกว่า
Final Goal ผลบอลสดครบทุกแมตช์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ระบบ iOS และ Android